สวัสดีชาวราศีกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ เขาได้ไพ่เด็กถือเหรียญ วันนี้นะคะ ตัวคุณกันย์อาจจะมีความสับสนวุ่นวายใจนะคะ ในบางเรื่องอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่พร้อมที่จะแชร์กับคนรักนะคะ ตัวแฟนคุณเขาได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะ ไม่มองว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตึงๆกันอยู่เนี่ย เขาน่าจะเป็นฝ่ายที่กลับมาง้อเรานะคะ หรือว่าชวนเราคุยทำให้บรรยากาศระหว่างคุณสองคนเนี่ยมันคลายความตึงเครียดลงได้ มีพลังงาน recovery นะคะ แล้วก็ wedding นะคะ ซึ่งก็หมายถึงการ สามารถที่จะคืนดีกันได้นะคะ ในคู่รักที่มีปัญหาตึงเครียดกันนะคะ สถานการณ์จะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมา สุดท้ายแล้วคุณก็จะกลับมาครองรักกันได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ให้เวลานิดนึงนะ